อปยุ้มให้ใครวะช่วยให้ยุ้ยเพื่อนเพื่อยู่นไปยุไอ้นาอ้นขอเดทเช้าไหมค่ะไอ้นี่มันอาจจะเป็นไส้สมันบุกเข้ามาในเมืองหรือผมเชื่อว่าเอาไว้ไม่ได้อย่ามาไปตัดหัวเลยไปไป นบ่นอะไรเนี่ยนั่งเลยบ่นอะไรขอมาช่วยชีวิตลูกโอไ,ไ,มไ,ไมค์ดิค่ะแบบดิค่ะหรือพ่อมาน่าไม่ต้องบน่นศรีญาทำไมทำแบบนี้หมาหมูดีกว่าอะไรมึงว่าใครเนี่ยตัวมึงมั้งไงศรีญาเหมือนว่ากูหมาหมูเกิว่ากูมึงเห็นไหมตอนศรีญาลูกสรีญามาแล้ว อายุมันสู้มัสิลกลัวอะไรป็นวะม,มันมีไม้มึงมีมือสู้ไม้ไม่ได้ไม,มีหน้าเป็โนโจรเลยเฮ้ยคนดยนลูกเป็นอะไรวะวดูดูไม่ชอบชอบหมาหูดดุียวะเจ้าลูกเจ้าของพูดกับใครรู้ตัวหรือไม่วะฟ้า,าสูงประเด็นต่ำเราคือเจ้าของแผ่นดินไอ้โจรนกเราเสียห,หน้าเสียห้หน้า เฮ้ยเจอแล้วเว้ยหน้าไอ้คนช่วคนเลวสีห,หน้ามึงคตโคตรโกงภายในบ้านมึงพ่อก,กับแม่ก,กูไอ้ข้าวพวกพ่อเลยเดี๋ยวเราหาข้าวดยไป่ลูอกใครบ้มึงเป็นลูกพก่อพี่จิงกับแม่น้าตายาไขาวพวกโกงายในบ้านมึงพ่อแม่กูไอ้ลูกพวกเฮ้ยมึงหมดทำไมมึง่ยอมึงจะ่า ไปขังเราไปไปทอไรนไปขเราไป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 ไไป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 ไไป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 